คุณฉันจะพามาดูสวนหลังบ้านฉันนะคะ เมื่อวานฉันอยู่กรุงเทพเด้อค่ะ แต่มื้อนี้ฉันอยู่บ้านฉันแหละอยู่หลังบ้าน อันนี้หลังบ้านฉันนะคะ ต้นบักแข้งค่ะ โอ้โห เห็นแบบนี้สบายใจ จั่งซี้ล่ะ <coughs> บักพร้าวก็บ่เป็นหน่วยจักเที่ย มันเป็นน้ำหอมบ่นี่ป้าจิ๋ม หรือว่ามันเตี้ยซื่อซื่อ โอ้ย เบิ่งค่ะ พู้นน่ะ อันนี้หลังบ้านฉันเดะนี่ มีแต่พู้นน่ะ ฉันมาเก็บอันนี้ไปกินกับป่นกุ้ง พ่อฉันก็รวดเร็วทันใจ ได้ยินว่าฉันกลับบ้านเลาก็ไปสั่งกุ้งขึ้นจากบ่อเลยจ้า เบิ่งใบสะระแหน่ อีแม่เก็บใบสะระแหน่ไปยังบุ ใบสะระแหน่นี่ โอ้ย เบิ่งพี่น้องงามคัก โอ้ย เบิ่งออนซอนพี่น้อง อือฮึ มันคือเด็ดบ่ขาดเนาะบัดนี้ โอ้ย ย้านมันอันนี้แหม ตั้งกล้องก่อนเด้อ เด็ดสะระแหน่ก่อนเด้อค่ะ <coughs> ว้าย เด็ดบ่ขาด โอ้ย ผักสะระแหน่กับป่นกุ้งก็สิคักนี่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ สวยๆทั้งนั้นเลย อื้อ นะ นี่ค่ะ ดอกบักแข้ง หลังบ้านฉันค่ะ <coughs> นี่ก็หน้าบ้าน เอ้ย หลังบ้านฉัน ไปกินข้าวกันค่ะบัดนี้กับป่นกุ้งเด้อ